สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับทิวสมายนะครับผม วันนี้ผมมีโปรเจกต์ว่า จะพาไปดูเครื่องดนตรี ว่ามันยังจะอยู่ดีหรือเปล่านะหลังจากโดนโควิดไปนะครับผมก็ นั่นแหละครับก็ เดี๋ยวจะพาไปดูว่า มันเป็นยังไง ว่าข้างในมันจะมีงูตะขาบแมงป่อง แมงมุมหรือเปล่า เผื่อไปเช็ดฝุ่นด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้ผมมีงานนะครับผมเดี๋ยวเราไป ที่บ้านวงกันเลยดีกว่าไป ตอนนี้เราก็อยู่ณที่บ้านวงแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างหลังว่าเขาทำอะไรกันอยู่ไปตามมาครับ ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่บ้านหรือเปล่า ไม่มีใครอยู่บ้านเลย
น้องทิว เล่นเวอร์ชันไหนคะยังมี
เล่นเวอร์ชั่นของเบลครับ
แล้วไม่เหมือนกันตรงไหนอ่ะ
นี่ มันเหมือนกับต้นฉบับเนี่ย
เออพี่ยังว่าอยู่
เดี๋ยวผมจะพามาดูนักร้อง
เฮ้ยไม่ได้หน้าสด
ประจำทีมงาน <laughs> นี่ครับอันนี้คือนักร้อง ทีมงานสำรวยนะครับผม
อันนี้ขออนุญาตเป็นแม่ค้าก่อนค่ะเดี๋ยวกลางคืนเป็นนักร้องให้นะคะ
<laughs>
มือเบสไม่อยู่อยู่แต่นักร้อง
พี่บินไปไหนนะ
เอาพี่ไปทำงานลูกลอตเตอรี่ไม่เสร็จวันนี้เดี๋ยวมา
อ๋อ เดี๋ยวทิวไปดูอุปกรณ์ดนตรีก่อน
โอเค
อันนี้ห้องนักดนตรีไม่รู้ว่ามีใครอยู่บ้าง เดี๋ยวไปดูก่อน อันนี้ห้องใครวะน่าพี่แม็กน่าจะไม่อยู่ ห้องใคร ฮัลโหล นี่อันนี้อีกคนนึงอันนี้นักร้องผู้ชายนักร้องสำรวยของเรา
เฮ้ย
รายการใหม่ <laughs> เดี๋ยว ไปดูเครื่องดนตรีกันเลยดีกว่าไป ตอนนี้ เดี๋ยวเรา มาเช็คกล่องคีย์บอร์ดกันเลยดีกว่าอีกตัวหนึ่งผมส่งไปซ่อมแล้วเมื่อวานส่งไปซ่อมมา ไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังนะ เดี๋ยวมาทำความสะอาด คีย์บอร์ดอันนี้ผมก็ใช้ FPS 10 นะครับผม เดี๋ยว เข้าไปดูข้างในแล้วกันครับผมว่าจะเป็นยังไง ตามมาตามมา ห้องปฏิบัติการของผม <laughs> นี่คีย์บอร์ด XPS 10นี่คีย์บอร์ด XPS 10คีย์บอร์ด XPS 10คีย์บอร์ด XPS 10นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวเสียงทีหลัง เอาให้บึ้งก่อน ว่ามันจะสะอาดเพียงใด <laughs> ช่วงนี้ก็ มัน จะหมดโควิดแล้ว งานเริ่มมีแล้ว ตอนนี้อุทัยเราก็ไม่มีโควิดมานานนับ10 ปีแล้วนะครับตอนนี้
เดี๋ยวมันเพิ่งเข้ามา2 ปี
เอาละ ตอนนี้งานผมก็เริ่มมีแล้ว มีเข้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยว ไปงานเดี๋ยวโชว์ความบ้าให้ดูนะครับผม
หมายถึงงานดนตรีเหรอ
ครับ <laughs> นี่ก็จะเป็น โต๊ะคอม เดี๋ยวผมจะเอาเสียงลงไปในคอมเดี๋ยวมาฟังเสียงอันนี้ก่อนเดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อนแป๊บนึง ครับเราจะมาชมเสียงกัน เสียงแรกที่ทิวใช้เลย อันนี้น่าจะเป็นเสียง
น่าจะเป็นเสียงกีตาร์
นี่ อันนี้ <laughs> เอาแกน ใช่ป่ะแองโกเดียนผสมกับบาสครับ เสียงดีมากสุดยอดมากเลย <laughs> หลังจากห่างหายไปนานกดแทบไม่ถูกกันเลยทีเดียว เดี๋ยวตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกับการไปดูคีย์บอร์ดก็ มันยังอยู่ดีนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปที่ไหน อะไรยังไง เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าแล้วกันครับผมช่วงนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยช่องทิวสมายด้วยแล้วกันครับผมไป
เดี๋ยว พาไปกินข้าววัด
กินข้าววัด